สวัสดีค่ะสาวๆจริงๆเองค่ะวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งเคล็ดลับค่ะมาฝากสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่บอกว่าอยากเห็นจริงๆเนี่ยแต่งหน้าเป็นประจำทุกวันทำงานหนักพักผ่อนน้อยไหนจะมีการปาร์ตี้กับเพื่อนๆอีกมีเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้ายังไงค่ะถ้าเกิดว่าจริงๆมีความรู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยต้องการการบำรุงและจริงๆไม่ไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิกนะคะเพราะว่ามันเสียเวลาด้วยแล้วเราก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะจริงๆก็เลือกบำรุงอยู่ที่บ้านค่ะกับผลิตภัณฑ์ของ Ultimate Collagen Boosting Mask นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาผลิตจากประเทศเกาหลีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้ ด้านในเขาจะเป็นซองแบบนี้นะคะ ก็วิธีการใช้ค่ะง่ายๆเลย เพื่อนๆล้างหน้าเสร็จใช่ไหมคะ ก็มาเจ้านี่ค่ะ Ultimate Collagen ซึ่งเขาเป็นแผ่นมาส์กแบบนี้นะคะ ลงไปเลย นี่ค่ะผ่านไปแล้ว 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดึงแผ่นมาส์กออกกัน นี่ เห็นไหมคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นขึ้นค่ะ แล้วรู้สึกว่าผิวดูสดใสขึ้นนะคะ ดูฟูขึ้นตึงกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขาก็ช่วยในเรื่องของใครมีสิวผดต่างๆนะคะ ก็จะช่วยให้ค่อยๆลดลงได้นะคะ ผิวใสขึ้นทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยทีเดียวนะคะ คือบำรุงล้วนๆเลยค่ะ ดีมากรู้สึกว่าผิวฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยอะเพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะดูแลผิวหน้าของตัวเองนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปทำที่คลินิกนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ อยากจะมีผิวขาวใสนะคะ ก็เลือกใช้นี่ Ultimate Collagen นะคะ Boosting Mask นะคะ ก็ใช้ดีมาก เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ ก็หามาใช้กันนะ